ซุมื้อนี้คือดวงดีแต่ว่ามา
เอาสวัสดีครับผมผมเอาติดธุระจะไปทางไหนอีกบัดนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ ฮะ
ติดธุระจะไปทางไหนอีก
บ่ไปไสมานี่ล่ะมื้อนี่
โอ้มื้อนี้มานี่
แม่นค่ะ
เป็นว่ายินข่าวว่าไปหาปลาได้หมานบ่
ไป <laughs> ผู้ใดมาปล่อยข่าวว่าไปหาปลา
ก็สิได้หมานเด้อดอกว่า
<laughs> หมานพอได้กินอยู่
บ่ไปไปเพิ่นสาปลาบ่หรือน้ำมันบก
บ่ไปอ่าง ไปซีดเบ็ดอ่าง
โอ้สิเบ็ดอ่างมีปลาหยังอะส่วนมาก
แม่น ไปซีดเบ็ดปลาขาวแหม
ปลาขาว
แม่นปลาขาวนาเอามาเฮ็ด อั่น ปลาแดก
โอ้
มันยามมันขึ้นก็เลยไป
ครับผมยามยามมันขึ้นมันติ
แม่น มัน มันขึ้นนำ อ่าวน้ำใหญ่ใหญ่สิเราก็ไปยืนอยู่เลิกเลิกพู้นล่ะ ลงน้ำสิ
ว่ามันบ่เปียกเบิดบ่นั่น
เปียกเบิดล่ะเปียกเบิดสิลงไป
ว้า
แซ่บ่เด้อแซ่บ่
อยู่ อือ
บ่สิว่าโตเลยลงไป เอ้ามัน
แม่น
มันบ่ตื่นเฮาบ่
หือหือ
หึ ปลามันบ่ตื่นเฮาบ่
บ่แหล้ว ยืนเรียงกันซ้ายล่ายไป
โอ้เป็นสายเป็นสายเป็นแถวไป
แม่น
เอาก็ได้ยินข่าวว่าปล่อยสามสองคู่สามคู่ล่ะคือว่าจั่งซั้น
เออ ว่าหั้นบอกเพิ่นอยู่หั้นว่าหั้น
บ่โอ้ยเอาเขียนเขียนให้ผมแหน่เอาเขียนให้ผมใหม่
แม่น เจ้ามาบ่ทัน โอ๊ยข้อยเขียนหนังสือบ่งาม
โอ้ยบ่งามก็อย่า
เอาเขียนเขียนเขียนให้พ่อเขียนโลดสิบอก
เป็น เป็นตัวเลขก็ได้
เขียนโลดเขียนโลด อืม เลขวิ่งมาเจ็ดกับแปด
วันที่หนึ่งกค
ค่ะ
หกห้า
วันละมาบ่ซั้น
เลขวิ่งเท่าไหร่ครับผม
เจ็ดกับแปดค่ะ
เจ็ดกับแปด
แม่นค่ะ
เน้นตัวใด
เด่นที่แปด
เน้นที่แปดโอ้ตัวที่แอดมาตัวนี้
แม่นค่ะ แม่น
บัดนี้จับคู่เด้อบัดนี้
จับคู่แปดศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
แปดศูนย์
แปดศูนย์กลับผม
รับความหน
หนึ่งแปดกับหกแปดบ่ต้องกลับ
โอ้หนึ่งหนึ่งแปดกับหกแปดนี่บ่ต้องกลับแม่นบ่
แม่นค่ะ อ่า โอเค
ครับผม มีมีตัวเน้นบ่นี่
บนล่างเด้อ
บนล่างได้เห็นบ่
แม่นค่ะ
นำกันเบิดนะ
ครับอ่าบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปเอาไปเออ
เอาไว้นี่
เอาไปเล่นเบิ่งห่าเที่ยมันเข้าอีกเนาะ
งวดที่แล้วให้มันเข้าตัวกลับแล้วเนาะ
บ่ล่ะเนาะ ศูนย์เจ็ดก็เข้าตรงตรง
โอ้ศูนย์เจ็ดตรงๆตัวเนาะศูนย์เจ็ด
แม่น ศูนย์เจ็ด แต่ว่าสงสัยตัวนี้ล่ะจั่งว่ากลับไว้ แต่ว่าซุมนี้บ่ บ่สงสัยเลย
โอ้ซุมนี่บ่สงสัยแม่นบ่
บ่สงสัยว่าสิเป็นตัวกลับ แต่ว่าสงสัยแต่ศูนย์แปดแปดศูนย์เนี่ย ก็เลยให้กลับไว้
ศูนย์ บ่
แม่น คือบ่เขียนเลขแม่ครัวปู่สี่ศูนย์ มันบ่มี มีแต่เลข <laughs> ในเนี่ยนั้น
ใช้ตัวนี้ก็ได้
เออ หามีผู้ใดมีเลขเด็ดๆมาติดตัวนี้โลดเนาะ
ตีใส่แปดเนาะจับใส่แปด
แม่น แม่น คัน คันเจ็ดสิมามันเป็นได้แค่หนึ่งเจ็ดติเลข คัน คันแม่นหนึ่งสิมาเดะ
กำลังสิมาติ
แม่ครัวปู่สี่ศูนย์
นั่นล่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับจังน้องวดนี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะได้เทิงเลขวิ่งเทิงจับคู่ให้แล้วค่ะ
โอ้
เรียบร้อย เอาพอเรา โอเค โอเค
โอ้มื้อนี้
มาเข้า
มื้อนี้แม่ครัวแต่งตัวงามเด้มื้อนี้ว่ามันว่าสิไปธุระแหม
ทาง
โอ๊ย อยากอายแม่อันบักหอยคันกัดขาก็เลย
ว้า
โอ้นี่เรียกครัวปู่สี่ศูนย์
บัก บักหอยคันกัดติเอ้ามีบักหอยคันพร้อมบ่อยู่หั่น
บ่มีข้อยก็คันแหมข้อย
อีเสิร์
เออ
ลงน้ำ
ตเอาดอกไม้ลงดีๆนะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อตื่นไปซื่อๆตื่นไปซื่อ
เอาดอกไม้ลงดีๆนะเอามายัดลงหันเนี่ย
เออ
ๆตื่นไปซื่อว่า
เอาดอกไม้
มาบักหอยติ
ทุกอย่างห่อดีๆนะ
เขาเขาเลขเจ้าบ่เซียนแล้ว
เอาใส่ดีๆมัดไว้พอ
เข้าบ่
เข้าทางแล้วอืม
เด็ดมามันงามงามดอกไม้ไหม
นี่ อีหลีเดะ
ครับผม
แต่ว่า
เอาเอาตั้งแต่งวดงวดนี้เป็นไงแม่
เอ้า
แม่ครัว
มื้อ มื้อคืนนี้ฝันฝันอยู่เดะ
ฝันฝันดีบ่
มื้อคืนนี้เฮ็ดเลขไว้จั่งซี้ล่ะ
ครับผม อืม
ก็เลยฝันว่า อั่น ไปแต่งงานเขาเจ้าเดะเที่ยวนี้
โอ้ไปแต่งงาน
บ่ได้ไปขอสาวเดะ ไปแต่งงานเดะเที่ยวนี้
โอ้ งวดงวดงวดที่แล้วไปขอสาว
แม่น งวดที่แล้วไปขอสาว งวดนี้ฝันว่าไปแต่งงานมันสิบ่เข้าอีกอยู่บ่
หัว
ไปแต่งงานคนในบ้านนี่เดะเลาตายแล้วล่ะพ่อใหญ่นั่นแต่ว่าเลากลับคืนมาแล้วไปแต่งงาน
สาแล้วนี่ขึ้นกับสาเขาเศร้ากับสา
อั่น อั่น อือ แม่ แม่ร้างอยู่ในบ้านนี่ล่ะ
ครับผม
เออเจ้าจำได้บ่งวดก่อนข่อยว่าหกกับเจ็ดบ่มานำกันอย่าซื้อบ่เขาบอกเจ้าเจ้าบอกเจ้าบอกข่อยศูนย์หกศูนย์เจ็ด
อืมอืม อืม
กับเจ็ดหกเนาะ
อืม
ผมว่าเจ็ดกับหก
หกเจ็ด หกเจ็ด
เออหกเจ็ดหกเจ็ดอย่าเอาผมว่าน่ะ
บัดนี้เที่ยวนี้มีตัวบ่มานำกันบ่นี่ มีตัวใด
ตัวเดียวกันเป๊ะเลยนี่
ตัวบ่มานำกัน
มานำกัน
มานำกันอยู่บ่
อันนี้แหละมันมานำกันเนี่ยนะ
โอ้บ่ซื้อบ่ซื้อ
เจ็ดกับแปดนี่ เออ
หกหกกับเจ็ดบ่มานำกัน
ใช่
บ่งวดกูงวดที่ผ่านมาหกกับเจ็ดบ่มานำกันที่บอกแม่ครัวงวดก่อนนั่นน่ะ
งวดที่ผ่านมา
งวดก่อนนั้นเพิ่นบอก
อืม
เออ
เที่ยวนี้ตัวตัวนี้บ่มานำกันได้
งวดนี้ได้ไปเป็นไปได้บ่เก็ดกับแปด
บ่มานี่เพิ่นบอกแล้วบ่มา
อืม
เจ้าอย่าไปโนดดีนอกแนว คัน คันบ่ซื้ออยู่นี่เจ้าอย่าไปซื้อ
เอาผม
ครับ
คันคันบ่ติดนี่เนาะ
ฟัน ผมจะฟันธงให้เลยนี่
แน่ๆๆๆมันคือกันกับข้อยแล้วดิ
ของโอ้ของเก้าแปดบ่เอา
ครับผม
บ่
คิดได้เนาะ
คิดได้ครับผม
เออเนียนๆเลยสองตัวนี้
แหน่มาคือกันแล้วเว้ยบัด
เออ
ก็จองลอตเตอรี่ไว้ได้สองใบแล้วนี่
ไม่ต้องกลับ
เอาเอาบัดนี้
บ่แม่นเดะ พอ พอเซียนบ่แม่นเดะ ข้อยไปได้เลขหม้องหนึ่งมาเขามันเป็นแปดศูนย์ของเขาก็ถูกซุงวดคือกัน
บ่บ่บ่
ล่างอย่างเดียว
คุณนะ
อุ๊ยข้อยคือเว้าแรง
อย่า อย่าเว้าแรงเลย
ปิดซะก่อนจั่งเว้าใหม่ซั้นน่ะเรา
เจ้ามือสิอั้นก่อน
ปิดซะก่อน
อุ้ยเว้าไปโลดครับผม
โมโหอืม
นั่นนั่นนั่น
<laughs>
เออ นี่ล่ะมันเลยเป็นสงสัยตัวนี้อะนะ
อืม ครับผมโอ
ของเขา
แต่
้
มันเป็นล่างอย่างเดียวเดะ
ว่า การซื้อเฮากลับไว้มันก็ดีที่สุด
แม่น
แม่น
เพราะว่าเราก็บ่แม่นเราสิไปนั่งอยู่ในกองสลากเนาะ
เออ แม่นครับแม่น
อันนี้มันเป็นเลขแค่เดาๆ
อืม
มันจะมาตามแผนของเราไหม แม่นบ่ เจ้าว่าบ่พ่อเงียบ
ถูกต้องครับ
ครับผม
อืม
อืม
นี่คือเราเดามาซื่อซื่อแต่ว่าเราสุ่มมาบางครั้งมันก็เข้า บางครั้งมันก็บ่เข้าจั่งซี้นะ
อืม
ก็ก็ถือว่าเป็นจั่งบุญคือได้บอกบุญ
จังหวัดที่แล้ว งวดที่แล้วก็ซูมมาเข้า
ซุ่มเข้าสองงวดแล้วเดะ
สองงวดแล้ว
เอากับศูนย์สองหั้นเดะ
โอ้ศูนย์สอง
แม่น
ศูนย์สองกับศูนย์เจ็ด
แม่น
บัดนี้สิศูนย์แปดหนึ่งแปด
เออ อันนี้เรา เราเราซุ่มเข้ามาแล้วมันคือมันเข้าสองงวดแล้ว
<laughs> ครับผม
อ่า เบิ่งงวดที่สามเราสิได้บอกบุญพี่น้องบ่
อืมครับผม
งวดนี้เนาะ
ครับผมงวดนี้
ถ้ามันเข้างวดนี้เราก็ได้ถือว่าเราบอกบุญพี่น้อง
ครับผมแม่น
อ่า โอเค
เอาความฝันยังบ่ได้จบดิ
เนาะ
ความฝันยังบ่ได้จบ
อืมความฝันมัน
เอ้า ความฝันก็ยังว่าไป
ว่าว่า
ได้ไปแต่งงาน
ไปแต่งงาน
แม่น ไปแต่งงาน อั่น ซุมอยู่ในบ้านแห่คนหลายหลาย
ครับผม
ผัวข้อยผู้ตายก็ไปนำ
โอ้
คืนมาไปนำกัน
ห่วยขึ้นไปนำกัน
แม่น รึมันสิเป็นตัวกลับซะบ่ เลยกลับไป <laughs>
บ่
ฝันดีเนาะ
โอ้
ฝันดีเดะพระอาจารย์แต่ว่ามันสิเข้าคืองวดก่อนนั่นบ่
ฝันดีฝันดี เธอได้ล่ะ นี่บ่
นี่เด้ เลขผู้ค้านี่เด้
อ๋อ เออเออเอออ๋อนี่เลขแม่ครัวเพิ่นฝันเนาะว้ายตัวเดียวกันส้นอีกแล้วพี่น้องหาซื้อเด้อถึงลอตเตอรี่
เป็น บนล่างมันจะว่า
จ้า บนล่าง
สลากสลากส้นกันหลายสำนักศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่งแปดนี่ท่าทางบ่ได้กลับหวะหนึ่งแปดเนาะ
บ่กลับค่ะ
อ่าหกแปดก็บ่กลับ
บ่กลับก็สิกลับอยู่
บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับ
เออ คันเพิ่นมากลับก็กลับไว้ก็ดีเป็นดี
อืม
สิเอาศูนย์สาม
ที่สุด
นี่
นั่น
เที่ยเรากันบอดเนาะ
แม่ครัวร้อยล้านตัวเนี่ย
บ่มีพอร้อยล้าน
โอ้ยถือเลข
แต่ว่า
มีใบบ่ล่ะ
ต่อเนื่องข้ามปีแล้วเนาะ
ของเขาเจ้าพูดไปคอนไป
แม่ครัวร้อยล้านเนี่ย
อืม
อั่นมัน
ถือเลขข้ามปีเลยเด้
มันเคยออกเดะ
ครับผม โอ้ข้ามปี
นะ
มันมัน
มาแล้ว
ถือเลขข้ามปีเลยเด้
มัน มัน มันเคยออกเดะ หนึ่งหนึ่งแปด
อืม
เลขบน
หนึ่งหนึ่งแปด
แม่ครัวอ่า
ใช่ นี่ตัวนี้มันน่าคิดคือหนึ่งหนึ่งแปด
เออน่าคิดหนึ่งหนึ่งแปด
เนาะ พ่อเหยียบจะว่าบ่
อ่าแม่ครัวร้อยล้านเนาะ
หนึ่งแปดตัวเดียวยังว่าเลขนี่นะ
บ่ ไม่ใช่ถ้าเป็นสามตัว มันจะเป็น
หนึ่งหนึ่ง
ของของพอแต้มเนาะพี่น้อง
หนึ่งหนึ่งแปด
เออ
โอ้ถ้าถ้าสามตัวหนึ่งหนึ่งแปด
พอพอแต้มเพิ่นเขียน
ใช่
หาหาตัวหลักร้อยใช้เอาเนาะ
ให้เบิ่งชัด
แม่นค่ะ
เอฟซี นะครับผมเนาะ
ๆของพอแต้มเพิ่น
ครับ
ส่วนส่วนแม่ครัวปู่สี่ศูนย์มันก็ให้มา
พอแต้มเพิ่นก็ว่าหนึ่งแปดเม็ดเดียวเลยเพิ่นว่าพอแต้มกับปรมาจารย์เซียนเนาะ
ผมผมลงแล้ว ผมลงแล้ว
ลงแล้วแม่นบ่
ผมลง
เด่นหนึ่งแปดแม่นบ่พอแต้ม
บ่บ่บ่กลับเดะเนาะพอ
ผมเล่นหนึ่งแปดตัวเดียว
พอเซียนพอเซียนเงียบเราบ่
หนึ่งแปดบ่ต้องกลับ
วิ่ง
ต้องกลับเนาะ
เลยเนาะ
วิ่งแปด
บ่ต้องกลับ
ตัวเดียวบน
วิ่งแปดตัวเดียวบน
ใช่ นี่มีมี
ครับ
มีสงสัยตัวเดียวเนี่ยล่ะ
อืม
จับจับคู่ผมจะให้หนึ่ง
ก็เลย
หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งแปดนี่แหละ
ก็เลยเอากลับไว้
เออเออเออโอ้พี่น้องเอ้ยเฝ้าหา
ครับ
ฟ้าวฟ้าวหา
เด้อ
อืม
จับสัวไว้เด้อ
เออสลาก
ค่ะ
เอาไม่ไม่ได้เอาจักใบแล้วเมื่อกี้เห็นจกแวบอยู่
ร้อยแรกล้านเนาะ เฝ้าหาเด้อพี่น้องเด้อเลขเด่นเลขดังเลขรวย
เห็นเอามานับเบิ่งอยู่มือ
นี่นี่แม่ครัวร้อยล้าน
อยากเบิ่งพี่น้อง
จักใบ
ครับ
อยากเบิ่งลอตเตอรี่
อืม
ครับผมอย่าเบิ่ง
บาดนี้
ใช่ใช่โอ้
ตัวเลขแม่ครัวปู่สี่ศูนย์
เอาเบิ่งลอตเตอรี่เบิ่งลอตเตอรี่
จับไปจักคู่แล้วสินี่
เอ้า
เอาแพ้ๆไปหั่นเลย
อืมอืมอืม
เออแม่ครัวร้อยล้านเนาะพี่น้องเนาะ
อู้แปดศูนย์ แปดศูนย์เก้าศูนย์ แปดเก้าแปดหนึ่งแปดหนึ่งแปด
ส่วนมากก็สิเป็นแปดศูนย์ศูนย์แปดน่ะ
ครับผมแปดศูนย์ศูนย์แปดหลายจริง
แม่นอันนี้
อืม
อันอันนี้กันบอดซื่อๆดอกตัวนี้
อืม ครับ
เลขเขา
เอานี่ครับ
แปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะพี่น้อง
ฝากมา
โอ้แม่ครัวจัดหนักเลยพี่น้อง
เนาะแม่ครัวร้อยล้าน
แม่น
แปดศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์แปดเก้าศูนย์แปดศูนย์
แม่น
นี่ครับผมโตมักถ้าพ่อถ้าพ่อให้
อ่า
โอ
กลับไว้แล้วเนาะแปดศูนย์ศูนย์
้ย
อ่า
แปดเนาะ
เออกลับ
แปดศูนย์
บ่
ไว้
ศูนย์แปด
มั่นใจ
จ้ะ
ครับผม
นี่แม่ครัวเพิ่นเฮงตลอดปีเด้อพี่
ว่า
อืม
น้องเด้อ
แปดศูนย์ได้หลายเดะ
อันถือถือว่าได้จักงวดก่อนแม่ครัวถือหลายงวดนี่เนาะ
โอ้แปดศูนย์ได้หลาย
สิบห้าสิบหกงวดแล้วมั้ง
ถูกตั้งแต่ออก มันออกเลขล่างเก้าห้ารึห้าเก้ารึเดือนตุลาหนึ่ง
พูดนะ
ครับ
ตุลาเก้าห้า
พูดนะ
ครับ
ครับผมโอ้ย
อืม
หนึ่งตุลาออกเก้าห้า
ข้ามปีแล้วเนาะ
บัดนี้ รอบหลังมาก็มาออกห้าเจ็ดหรือเจ็ดห้าเลขล่างเหรอ
อ่าเลขล่างห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดนี่เนาะค่ะพระอาจารย์
ห้าเจ็ด
ชอบเป็นแต่เลขล่างดอกหา
ห้าเจ็ด
อืม
เก็ด
โอ้บัด
เก้าห้ากับห้าเจ็ดนี่โอ้กันเลขล่างนี่เนาะเก้า
เลข
ห้าเจ็ดนี่
ห้า
เอ่อเก้าห้ากับเลขล่าง
มันเข้ามาแตะโดนแล้วนี่
เออนั่นล่ะถือแต่พุ่นล่ะ
เออตะหุ่นน่ะ
แม่น
โอ
คนละ
้
ปีกว่าหรอก
มาลุยงวดที่สามแปดของอ่อนปูนล่ะมันมันเป็นตัวกลับข่อย
ครับผม
ถูกครับ
พันบ่กลับ
ครับ อ
อืม
งวดนั้นก็ลุยเทื่อนึงบัดก็มาก็มาลุยศูนย์เก้าว่าเลขเจ้าของบ่มานำกัน
ืม
อ่า
ก็ศูนย์หกก็บ่ซื้อกับศูนย์เก้า
ครับ
อืมก็ผ่าน
อ่า
อื
นอกนั้นก็
ม
ครับผม
เข้ามาตลอดแต่ว่ามันก็บ่ได้หลาย
อืม
งวดละสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นแปดหมื่น
เอ้า งวด งวดนี้สิบ่เอากระเป๋าใหญ่กว่านี้อีกบ่หึ
อ้าวก็นี่ไก่มันเต็มรถได้เป็นล้านพุ่นเด้อนี่
ครับผม ครับผม <laughs>
<laughs>
อ่า
อาครับ
อืม
ได้เป็นล้านพุ่นเด้อนี่
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆครับผมที่แบ่งปันแนวทางให้
จ้า
เอฟ ซี เนาะครับเนาะ
จ้า
อ่างวดนี้งวดที่แล้วแตกกัน
อ่ะ ก็มาติดตามกัน
งวดนี้จะแตกกันหรือไม่
อ้าวถ้าเลขแม่ครัวถืองวดนี้ได้ทำบุญนำกันหลายๆคน
ครับผมนี่ครับผม
ครับผมครับผม
จ้า
เอาให้ เอฟ ซี เพิ่นแคปหน้าจอไว้
อืม
อ่า ถ่ายคลิปกันพี่น้องชม นี่ครับ
นี่เลขแม่ครัวปูสี่ศูนย์นาะครับเนาะแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี
ปาดคันออกแปดนี่
ครับผม
อืม
บ่มีหม้องอยู่เด้อพระอาจารย์เฮา <laughs> ไผก็ซื้อแต่
<laughs> รวยรวย
อ่าครับผม
แปดเนาะ
แม่ครัวนี่แม่ครัวก็ประหัดเหมาลอตเตอรี่เบิดเลยแผงใหญ่
เรียบร้อยครับผม